สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคม 2568 นะคะ วันหยุดของหลายๆคนเนาะวันนี้นะ วันหยุดก็พักผ่อนให้เต็มที่นะคะ อย่าทำงานแบบหักโหมมากเกินไปนะคะ ร่างกายต้องการพักผ่อนนะ กินให้อิ่มนะคะ กินให้พออิ่ม กินมากเกินไปก็ไม่ดีนะ กินมากเกินไปก็กรดไหลย้อน ท้องอืดท้องเฟ้อ นอนไม่สบายอีกนะคะ ทำอะไรให้มันแค่พอดีพอดีก็พอนะ โอเค มาอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงนะคะ มาดูความรู้สึกของเขาวันนี้นะ คนที่คุณคิดถึงคนที่อยู่ในใจของคุณ วันนี้เขารู้สึกอะไรยังไงนะคะ มาดูข้อความของเขา แต่มันเป็นพลังงานรวมนะ เราไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงของใครโดยเฉพาะ ไม่ได้เจาะจงวันเดือนปีเกิดหรือราศีเกิดนะคะ ถ้ามาเจอคลิปนี้ก็ขอให้รับไปแต่ข้อความที่ตรงใจเนาะ ข้อความที่ฟังแล้วมันไม่โอเค ก็ปล่อยผ่านนะคะ ไม่ต้องเอาไปซีเรียสนะคะ รับฟังเอาไปแต่ข้อความที่มันฟังแล้วมันดีต่อใจนะคะ มาดูกัน ข้อความของเขาถึงคุณวันนี้นะ เขาบอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาเลยนะ เขาไม่เคยเจอใครแบบนี้มาก่อนเลย ความทรงจำเรื่องราวของคุณเนี่ยนะคะ มันกำลังตามล่าเขาอยู่นะ เขาขอโทษเขาเสียใจที่เขาโกหกคุณ การที่เขาออกไปจากชีวิตของคุณเนี่ยนะคะ แต่ความรู้สึกของเขาเนี่ยใจเขาอะต้องการคุณแค่คนเดียวเท่านั้นนะ เขาละอายใจนะ กับสิ่งที่เขาได้ทำลงไปในชีวิตของเขานะ รู้สึกแย่แหละ เขากลัวนะว่าถ้าอยู่กับคุณเนี่ยเขาจะแสดงความอ่อนแอออกมาให้คุณเห็น ตอนนี้ขอโฟกัสอยู่ที่ตัวเขาเองก่อนนะ เขาพยายามที่จะไม่คิดถึงคุณน่ะ พยายามจะสลัดเอาคุณออกจากหัวเขาก่อนตอนนี้ เขาสับสนไปหมดเลยนะกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น พยายามจะไม่คิดถึง แต่มันทำไม่ได้เลย เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย เนี่ยการที่ออกไปจากชีวิตของคุณเนี่ยมันยิ่งทำให้เขาเห็นอะไรชัดมากขึ้น รู้ใจตัวเองมากขึ้นหรือเปล่า อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็อยากให้มันผ่านไปนะ อยากปล่อยให้มันผ่านไปตอนนี้ อยากเคลียร์หัวสมอง เคลียร์จิตเคลียร์ใจของตัวเองก่อนนะ ความรักของคุณกับเขามันจะยังคงอยู่เสมอนะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลกันก็ตาม เขาก็แคร์ความรู้สึกของคนรอบข้างเหมือนกันนะคะ กลัวว่าคนอื่นจะนินทาเขายังไง จะพูดถึงเขายังไง จะคิดเขายังไง เขารู้สึกสับสน เขารู้สึกบล็อกถูกบล็อกไปหมดเลยอะตอนนี้คือไปไม่ถูกไปไม่เป็นทำอะไรไม่ถูกนะ ไม่รู้จะไปยังไงต่อ รู้สึกแย่นะคะ ที่ให้ในสิ่งที่คุณต้องการไม่ได้ เขาอยากจะให้คุณเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในอนาคตของเขานะ อยู่ในชีวิตของเขาในอนาคตนะ เขาแต่ก็ไม่อยากจะเป็น runner อีกแล้วอะไม่อยากวิ่งตามแล้วอะไม่อยากวิ่งตามหรือไม่อยากวิ่งหนีก็ไม่รู้นะ เขารู้สึกถึงคุณได้ตลอดเลยนะ ความรักของคุณกับเขาเนี่ยจะไม่มีใครมาเทียบได้อีกแล้วนะ ไม่มีใครเหมือนอีกแล้วอะ เขาคิดว่าคุณน่ะน่ารัก น่ารักน่าชัง ตอนนี้เขาขอโฟกัสอยู่ที่เรื่องการงานการเงินของเขานะ เขาเสียใจจริงๆนะ คุณน่าจะไปเจอกับอะไรที่ดีกว่านี้ น่าจะไปเจอกับคนที่ดีกว่าเขา แต่ก็ไม่ชอบนะ เวลาที่เห็นใครมาสนใจคุณน่ะ เขาบอกว่าคุณน่ะ คืนชีวิตให้เขานะ เขาจริงจังนะ ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย เขาอยากคบคุณจริงๆ แต่เขาก็เก็บอารมณ์ของเขาไว้อยู่นะ แอบซ่อน มีความรู้สึกแอบซ่อนความรู้สึกกับคุณน่ะ ทำไมก็ไม่รู้ เขากลัวว่าเขาจะเจ็บ อ๋อ แบบนี้นี่เอง เขากลัวเจ็บนะคะ เขาก็เลยแสดงออกเหมือนเขาไม่ได้สนใจ เขาไม่แคร์ แต่จริงๆแล้วแคร์ แต่จริงๆแล้วชอบ เขาบอกเขาต้องรักษาแผลใจของเขาก่อนนะ เขามีแผลใจในวัยเด็กนะคะ เขามีแผลในใจอะ เนี่ยแล้วก็มีปัญหาเรื่องความไว้วางใจด้วย เพราะว่าอดีตที่ผ่านมามันเป็นอดีตที่เจ็บปวดนะ เขาฝันถึงคุณด้วยแหละ เขากำลังเผชิญอยู่กับความมืดมนนะ ตอนนี้ คือไม่รู้จะทำอะไรยังไงนะ สับสน ไม่รู้จะทำยังไง จะพูดจะคุยกับคุณยังไงดี เขาบอกเขาไม่รู้แหละว่าเขาเป็นใครนะตอนนี้ มันสับสนไปหมดเลยเนาะ เขาบอกว่าเขาเคยเจ็บเพราะคุณนะ คุณเคยทำให้เขาเจ็บนะ แต่เขาหลงรักคุณนะ ยังไงก็เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ ถึงแม้ว่าคุณจะทำให้เขาเจ็บแค่ไหนก็ตาม อารมณ์ความรู้สึกอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมาย ตอนนี้รู้สึกเขาเว่นเวอร์มากเลยนะ เนี่ยเขาเศร้านะ เขาร้องไห้ทุกคืนเลย มันมืดมนไปหมดเลยเวลาที่ไม่มีคุณ แต่เขาก็ใช้ความคิดที่ดีกว่าหัวใจนะคนคนนี้ น่าจะเป็นคนที่ไม่โรแมนติกเนาะ แล้วก็กลัวเสียคุณไปด้วย Sex with you คิดถึงเซ็กด้วยอ่ะ มันจบลงแล้วหรือเปล่า คุณเป็นคนที่แตกต่างจากคนรอบข้างที่เขารู้จักนะ เขาทำให้คุณมีความสุขไม่ได้อะเขาก็รู้นะ <coughs> เขาขอพื้นที่ก่อนตอนนี้ yes and no บางครั้งบางทีก็ อยากอยู่คนเดียว แต่พออยู่คนเดียวก็คิดถึงคุณ บางที บางครั้งบางที ก็คิดแบบนั้น ก็มีความรู้สึกแบบนั้น ถึงบอกว่าเขาสับสนเนาะ แล้วตอนนี้เขายังไม่มีคำตอบอะไรให้คุณเลยไง คุณคิดถึงเขาบ้างไหม ตอนนี้แค่มองคุณเขายังไม่กล้ามองเลยอะ คงต้องไปหาที่ปรึกษา มาให้คำปรึกษาแล้วล่ะไม่รู้จะทำยังไงดีกับความรู้สึกตอนนี้ เพราะเขาเป็นกังวลกับเรื่องความสัมพันธ์ของคุณกับเขามากๆเลย เขาฝันถึงคุณบ่อยมากเลย บางครั้งบางทีรู้สึกมันจะบ่อยไปหรือเปล่า ให้เขาได้มีคุณได้ไหม ให้เขาได้กอดคุณได้ไหม Sex with you นี่ออกมาตรงกันเลย คิดเรื่องเซ็กนะ คิดลามกอยู่นะตอนนี้ ที่เขาเดินจากไปเนี่ยก็เพราะว่าคุณบอกให้เขาทำแบบนั้นเอง แต่ทั้งหมดทั้งมวลรักคือคำตอบนะ เขาขอโทษเขาเสียใจ เนี่ยคุณจะรักเขาได้ไหม ที่เขาเป็นแบบเนี้ย ผิดไปแล้ว เลือกได้ไหม คุยกันดีๆนะเธอ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ ดูเธอเปลี่ยนไป เธอไม่ผิด อยากทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปในทางที่ดี เธอเป็นเหมือนดวงดาว เธอคือคนที่ใช่ อยากดูแลเธอให้ดีกว่านี้ เธอคือคนที่ดีที่สุด ไม่อยากทะเลาะ ไม่เคยลืมวันนั้นเลย ลำบากใจ อย่าเชื่อคนอื่นมากไป ดูแลตัวเองดีๆ มาดูแล้วเข้ากัน แล้วเขาจะบอกว่าอะไร ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อไป มาดูกัน อ๋อมันเป็นโอกาส มันเป็นทางเลือกนะ ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่พิจารณาใคร่ครวญ ไปปรับทัศนคติไปไตร่ตรองไป ดูว่าตัวเองผิดพลาดตรงไหนยังไงนะ แต่สุดท้ายแล้วมันจะหาทางออกได้นะคะ มันจะมีการปรับเข้าหากันได้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วมันจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะ ช่วงนี้ก็คงจะเป็นช่วงที่เขาสับสนเนาะ ทำอะไรไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไง ถ้ามีเรื่องมีประเด็นกันอยู่นะคะ ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่พูดบ่อยๆ มันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณ ใช้วิจารณญาณนะคะ ว่ากับคนคนนี้คุณจะให้อภัยคุณจะให้โอกาสไหมถ้าเขาทำผิด มันเป็นความผิดที่ให้อภัยกันได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยอย่างที่ไพ่ออกมานะคะ ถ้าเขาไปทบทวนดูตัวเองแล้วเนี่ยว่าเขาทำผิดอะไรตรงไหน แล้วเขาแก้ไขปรับปรุงตัวเขาได้ มันก็จะเป็นทางออกที่ดีสำหรับความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้รับไปแต่ข้อความที่ตรงใจนะ ถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะกดติดตามช่องนี้นะ Moon Star Tarot 911 เราจะมาอัปเดตแบบนี้บ่อยๆนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ วันนี้ไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ